สวัสดีค่ะ ลัคนาธนูนะคะ มาแล้วคลิปคำทำนาย 16 กุมภาพันธ์ถึง 15 มีนาคมนะคะ ช่วงไหนก็คือช่วงนั้นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ยิปซีค่ะ แล้วเราจะไปไล่ดาวที่โคจรในช่วงนี้ให้คนลัคนาธนูนะคะ ในรอบคำทำนายนี้สำหรับคนลัคนาธนูนะคะ ก็เรียกว่า มีไพ่อันตรายขึ้นมานะ เป็นเดวิลนะคะ อันดับแรกเลยที่แม่หมอจะต้องเตือนคือเรื่องของมิจฉาชีพนะคะ ที่จะมาในรูปแบบต่างๆนะคะ คือหน้าไพ่มันค่อนข้าง อันตรายในเรื่องของการเสียเงินเสียทองนะคะ ถ้าใครที่จะลงทุนอะไร ใครชวนลงทุนในช่วงนี้อย่าไปเชื่อนะ มีเกณฑ์ที่คุณจะโดนหลอกนะคะ มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินนะสำหรับคนธนูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนสนิทสนิทแค่ไหนก็ตามนะคะ เขาชวนลงทุนทำอะไรอย่าเพิ่งไปทำนะคะ ในช่วงนี้นะคะ ก็พวกของมีค่าเงินเงินทองทองอย่าไปไว้ใจให้ใครดูแลนะสำหรับคนธนูนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาได้นะ จะไว้ใจแค่ไหนก็ตามนะคะ คุณเก็บไว้คนเดียวเลย อย่าให้ใครมาบริหารเรื่องเงินของคุณนะคะ เดี๋ยวจะมีปัญหาได้นะคะ โดยเฉพาะคนรู้จัก เพื่อนฝูงของคุณเนี่ยนะคะ ให้ระวังดีๆนะคะ ช่วงนี้คนธนูเพื่อนจะไม่ค่อยดีนะ จะมาแบบไม่ค่อยซื่อเท่าไหร่ จะมาหวังผลประโยชน์ซะเยอะนะคะ ระวังมีปัญหาเรื่องของการเงิน มันจะมีคนมาขอพึ่งพาอาศัยในเรื่องของเงินเงินทองทองของคุณ หรือมาหลอกเอาเงินของคุณนะ ให้ระวังนิดนึงนะคะ รอบคำทำนายเนี้ย ไพ่คำแนะนำขึ้นเป็นไพ่หนึ่งดาบนะ ซึ่งมันสื่อในเรื่องของความคิด เวลาคุณทำอะไรคุณจะต้องใช้สติ ใช้ปัญญาไต่ตองให้เยอะๆนะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ อันนี้คือเรื่องที่จะเตือนหลักๆเลยนะคะสำหรับคนธนูนะคะ แต่ว่ามันไม่ใช่ว่าเปิดมาปุ๊บจะต้องมีเรื่องไม่ดีเสมอไปนะคะ ของคุณก็มีนะคะ เรื่องที่ดีคือเรื่องของการงานนะ เรื่องการงานของคุณจะค่อนข้างดีนะคะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความสุขแฮปปี้กับครอบครัวนะคะ เพราะว่าดาวศุกร์จรไปที่ภพพันธุของคุณนะคะ บ้านรถที่ดินอสังหานะคะ ตำแหน่งครอบครัว ตำแหน่งคนรักคู่ครองขึ้นเป็นไพ่ The World เลยนะคะ ไพ่ The World ถือว่าดี มันมีเกณฑ์ว่าจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะแบบมาสถิตหรือว่ามาอำนวยอวยพรให้คุณนะคะ ในภพของบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคุณนะคะ คุณจะเจอทำเลที่ดี ในเรื่องของที่ดิน บ้านรถอสังหานะคะ ค่อนข้างดีนะคะบางคนบางท่าน ช่วงนี้ใครที่ต่อเติมบ้านสร้างบ้านทำอะไรบางอย่างเหมือนจะเสร็จแล้วด้วย มันเหมือนแบบมันโล่งมันมาถึงขั้นที่แบบสมบูรณ์ 100% แล้ว ในเรื่องของบ้านรถที่ดินอสังหาของคุณอะนะคะไม่ว่าจะทำอะไรเกี่ยวข้องกับพวกอสังหา เหมือนมาถึงขั้นที่แบบสำเร็จสมหวังแล้วอะไรประมาณเนี้ยนะคะถ้าดูตามหน้าไพ่นะ แต่ความจริงถ้าดูตามมุมดาวแล้ว ภพพันธุยังอยู่ที่ เรือนอริอยู่นะ ก็ยังไม่ได้แบบ 100% เท่าไหร่หรอกนะคะแต่ก็ดีขึ้นนะคะถ้าดูตามหน้าไพ่นะคะแต่ทีนี้การงานเนี่ยมองว่าดีนะคะมีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เข้าไปเกี่ยวข้องกับคนต่างชาติต่างภาษานะคะหรือว่าองค์กรที่เป็น ระดับโลกนะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูนะคะ มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยนะคะ จะหยิบจับทำหลายอย่างในอนาคตนะถ้าเป็นเรื่องของการงานนะคะมองว่าค่อนข้างดีนะคะและก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะคะเพราะว่าไพ่เหรียญขึ้นประกบหน้าเลยนะคะจะมีสิ่งใหม่ๆไม่คาดคิดเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะเหมือนการเปิดโลกใหม่ๆให้กับ ชีวิตของคุณอาจจะเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการงานบ้านเรือนที่อยู่อาศัยของคุณก็ได้นะคะในช่วงนี้นะคะ แต่ว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่6ดาบนะคะจริงๆมันยังไม่ได้เสร็จสมบูรณ์แบบ 100% นะแต่รู้สึกว่ามันแบบดีกว่าเดิมเยอะในบางเรื่อง แล้วก็ในช่วงนี้คุณอาจจะต้องใช้เวลาในการแก้ปัญหาบางสิ่งบางอย่างด้วยนะคะแต่ที่ระวังคือไพ่เดวิลนะ อยากให้คุณระวังมากๆนะคะในเรื่องของเพื่อนฝูงคนใกล้ชิดอะไรประมาณนี้นะคะจะมาแนวไม่ค่อยซื่อเท่าไหร่นะคะ ช่วงนี้ทำอะไรไม่ควรใจร้อนนะคะสำหรับคนธนูเพราะว่า แม่หมอบอกแล้วนะว่าไพ่ดาวมันยังไม่ย้ายทุกคน แล้วไพ่มันก็ขึ้นเหมือนแบบเหมือนดวงดาวที่โคจรช่วงนี้เป๊ะเลยเพราะว่าตอนเนี้ยดาวประจำตัวของคุณยังอยู่ที่ภพอริ ดาวพันธุของคุณก็ยังอยู่ที่ภพอริแต่ว่าเหมือนมันจะดีขึ้นนะในรอบคำทำนายเนี่ยปัญหาอุปสรรคบางอย่างที่มันเกิดขึ้น เกี่ยวกับบ้านรถที่ดินอสังหาของคุณหรือว่าเกี่ยวข้องกับตัวคุณอะ เหมือนมันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะแต่ว่าต้องรอเวลาให้สถานการณ์มันคลี่คลายไปเองนะคะคุณไม่ต้องไปรีบร้อนแก้ปัญหานะคะให้เวลามันแก้ปัญหานะคะเพราะว่าบางปัญหามันจะแก้ปัญหาในตอนนั้นไม่ได้ค่ะนะคะบางเรื่องมันต้องใช้เวลานะคะสำหรับคนธนูนะคะ ในส่วนของบุตรหลานบริวารล่ะเป็นยังไงนะคะ บุตรหลานบริวารขึ้นเป็นไพ่ราชินีถือดาบเลยนะคะ ราชินีถือดาบนะคะก็เรียกว่า ลูกหลานนี่ก็บอกยากนิดนึงนะคะค่อนข้างเย่อหยิ่งนะคะจริงจังกับทุกเรื่องแต่ว่าปากกับใจไม่ตรงกันนะ เป็นช่วงเวลาที่เขาแบบต้องดิ้นรนพึ่งพาตัวเองนะคะ ใครที่มีลูกน้องในช่วงนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้าง มีประสบการณ์ชีวิตเยอะผ่านมาหลายอย่างอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เลยจะบอกว่าบางที ลูกน้องบางคนบางท่านก็อาจจะแบบ บอกยากนิดนึง เหมือนเขาแบบรู้อยู่แล้วอะไรประมาณเนี้ยทุกคน หรือว่าลูกหลานของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นไพ่ราชินีถือดาบ จะเป็นคนที่ค่อนข้างเย่อหยิ่ง หรือว่าเป็นช่วงชีวิตที่เขาต้องดิ้นรนต่อสู้นั่นเองนะคะสำหรับ ตำแหน่งลูกหลานบริวารของคุณนะคะ ส่วนตำแหน่งที่ต้องระวังมากๆ คือตำแหน่งเพื่อนฝูง คนรู้จักนะคะ สิ่งแวดล้อม คือสิ่งแวดล้อมของคุณในช่วงนี้มันจะเต็มไปด้วยคนที่จะมาหวังผลประโยชน์นะ คนลัคนาราศีธนูให้ระวังดีๆ เราอยากให้คุณระวังตรงจุดนี้เยอะๆ เพราะว่าหน้าไพ่มันขึ้นมันบ่งบอกมากๆนะคะ ระวังจะเสียเงินนะ ระวังจะเสียเงิน เรื่องของเงินเงินทองทอง เรื่องของการเซ็นสัญญาสำคัญสำคัญ การไปค้ำประกันให้ใครในช่วงนี้หลีกเลี่ยงนะคะสำหรับคน ลัคนาราศี ธนูนะคะ คุณอย่าไปเซ็นค้ำประกันให้ใครนะ เดี๋ยวจะมีปัญหาได้นะคะ มันจะผูกมัดตัวเองนะคะ ในช่วงนี้นะคะ พิจารณาดีๆ ไปเซ็นเอกสารสำคัญเนี่ย ให้อ่านดีๆ นะคะ อ่านให้ครบนะคะ ถ้ายังไม่แน่ใจให้เลื่อนออกไปก่อนนะคะ ให้เลื่อนออกไปก่อน จนกว่า คุณจะโอเคจนกว่าคุณจะมั่นใจว่าปลอดภัยที่สุดแล้วนะคะ ว่าตัวคุณก็ยังไม่แน่ใจมีเรื่องของความไม่ชัดเจนความลังเลในเรื่องของความคิดเหมือนกันนะคะ ไพ่สองดาบขึ้นเนี่ย มีเหมือนมีความลังเลนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไงด้วยนะคะ ดังนั้น ถ้าคุณตัดสินใจไม่ได้ให้คุณรอไปก่อน คุณอย่ารีบตัดสินใจทำเรื่องใดในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าช่วงนี้ มุมของดาวก็ยังไม่ค่อยดีนะคะ เพราะว่าดาวพุธไปเจอพระราหู มันจะมีข้อผิดพลาดในเรื่องของการสื่อสารเอกสารสัญญานะคะ อาทิตย์ก็ไปเจอพระราหูนะคะ เดี๋ยว 14 มีนาเนี่ย ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีมีนไปเจอพระราหูอีกนะคะ ดังนั้นก็ยังต้อง ระมัดระวังอยู่ในช่วงนี้ 12 ลัคนาราศีเลยแหละนะคะ ไม่ใช่เฉพาะธนู ราศีเดียวนะคะ เรื่องของความรักความสัมพันธ์สถานะคนโสดนะคะ มีเกณฑ์เจอคนต่างชาติต่างภาษานะคะ เป็นไพ่ The World ขึ้นเลยนะคะ แต่ว่า ยังไม่มีเกณฑ์ที่จะแบบว่าชัดเจนในความสัมพันธ์เท่าไหร่นะ ความหมายของแม่หมอก็คือว่าไพ่ The World มันเป็นไพ่ของคนที่รักอิสระเสรีไม่อยากผูกมัดกับใครนะคะ แต่เขาไม่ได้มาหลอกคุณนะคะ แต่เขาจะมาแนวสไตล์แบบว่ายังอยาก อยู่เป็นโสดท่องเที่ยวเดินทางตามสไตล์ชีวิตของเขาไปก่อนนะคะ ดังนั้นสถานะคนโสดถ้าเจอใครในช่วงนี้ก็พูดคุยได้ เพียงแต่ว่าคุณก็ต้อง ดูดีๆด้วยเหมือนกันนะคะ ดูดีๆนะคะ แต่ว่าดูทรงแล้วจะมาแบบ ไม่อยากผูกมัดนั่นแหละนะคะแต่ไม่ได้รักสนุกนะเพียงแค่ไม่อยากผูกมัด จะเป็นประมาณนี้สำหรับ สถานะคนโสดนะคะคุณดูไปก่อนได้นะคะเพราะเดี๋ยวดาวย้ายเนี่ยนะคะมันมีเกณฑ์ที่คุณจะเจอคู่ดีๆนะ หลังเดือนพฤษภาคมมีเกณฑ์จะเจอ คู่ที่เป็นคู่ บุพเพสันนิวาสคู่ที่เป็นแบบว่าเป็นคู่บุญของคุณ แต่ช่วงนี้ถ้ามีใครเข้ามาก็ดูไปก่อนได้สำหรับสถานะคนโสดนะคะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์จะเป็นคนสายฝอเยอะนะ ต่างชาติต่างภาษาหรือไม่งั้นก็เป็นคนที่แบบ จบจากเมืองนอกเมืองนามาเป็นไปได้เหมือนกันนะคะสำหรับ คนธนูนะคะส่วนคนมีคู่มีแฟนช่วงนี้คนรักจะค่อนข้าง รักอิสระเสรีไม่อยากผูกมัด จริงๆสถานะคนมีคู่มีแฟนให้คุณระวังเรื่องของความรักนิดนึงนะคะเดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะว่าดาวพันธุตกภพอริอยู่นะคะบางคนบางท่าน อาจจะมีปัญหาเรื่องของความสัมพันธ์ถึงขั้นเลิกราหย่าร้างได้นะคะถ้าใครมีปัญหาในช่วงนี้ใช้สติเยอะๆเดี๋ยวจะผ่านไปได้เองนะคะใช้ความอดทนความ มีสติ เดี๋ยวก็จะผ่านไปได้ค่ะเพราะว่าใกล้แล้ว ใกล้ดาวย้ายแล้วเดือนพฤษภาเนี่ยอุปสรรคปัญหามันก็จะเริ่มคลี่คลายไปเองให้เวลาเป็นตัวช่วยในการแก้ปัญหานั่นเองนะคะสำหรับคนลัคนาธนูนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะไพ่จักรพรรดิเป็นไพ่ของจิตใจของคนนะคะบางคนบางท่านช่วงนี้รู้สึก แบกภาระ มีเรื่องหนักๆในจิตใจหรือเปล่าไม่รู้มีเรื่องที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ยิ่งใหญ่มหาศาลเลยนะบางคนบางท่านรู้สึกหนักอกหนักใจนะคะหรือบางคนบางท่านกำลังพิจารณาอยู่นะคะกำลังอยากจะไปสอบงานราชการทำนู่นนี่นั่นนะคะก็สามารถทำได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีธนูแต่ให้คุณดูดีๆแล้วกันเนาะนะคะ ไปสอบหรือว่าไปสมัครงานอะไรในช่วงนี้นะคะถ้ามีการเรียกเก็บเงินคุณก็ไม่ต้องไปสมัครนะคะถือว่าอาจจะแบบมาสไตล์แบบว่ามิจฉาชีพนะคะให้ระวังนิดนึงนะคะช่วงนี้ให้ระวังเรื่องของมิจฉาชีพมากๆสำหรับคนธนูนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะดูเป็นแนวทางกันไปนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะคะถ้าชอบถ้าถูกใจอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วค่ะขอให้ท่านโชคดีมีความสุขนะคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ใกล้จะถึงนี้ด้วยนะคะทุกคนเล่นน้ำสาดน้ำกันด้วยความสนุกสนานระมัดระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ